สวัสดีจ้าทุกคนมากินข้าวตอนแลงนี่ ก็จะมี อะไรน้อยกิน
น้ำตกหมู
น้ำตกหมู นี่น้ำตกหมูคิดบ่ออกนี่ น้ำตกหมูจ้ะเป็นไก่ๆ ก็ผักก็จะมีบักถั่ว ผักกาดใบโหระพาเนาะจ้ะสวยๆก็จะมีมะเขือแตง เอามากินกันเลยจ้ะ ต้องเว้าหลายยายห่าง ส่วน มีส่วนกลางพร้อม ใบโหระพางามๆ